เฮ็ดบุญทำทานนำแม่เฒ่าเต้าเป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทเนาะ
แล้วมาที่พานมันได้หับแล้ว
1,500 บาทเนาะ
1,500 บาทได้รับแล้ว
พระครูมาแต่อำนาจเจริญ พระครูไพบูลย์สมนกิจ
นะปู่เอ้ย
สาธุ คนคือบ่มีความดี หกคือสลาม
สบายดีท่านผู้ชม <laughs> มื้อนี้เฮาสิไปอันนั้นเนาะไปส่งสการแม่เฒ่าเต้า กำลังย่างมาฮอดเครื่องกลางบ้านพี่น้องตอนนี้แล้วก็แม่น้องวี เฮาย่างไปเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้เกียรติเป็นอย่างยิ่งเนาะ สิได้ไปโมบุญแม่เฒ่าเต้าเนาะ เป็นตางหน้าแทนพระครูไพบูลย์สมนกิจเนาะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ มื้อนี้เฮาก็ไปเนาะพอดีเป็นมื้อส่งสการของแม่เฒ่าเต้าเลย เพิ่นก็ฝากเงินมาเฮ็ดบุญทำทานนำแม่เฒ่าเต้าเป็นจำนวนเงิน 1,500 บาทเนาะ 1,100กับ500เนาะ เฮาก็กำลังสิไปตอนนี้ก็ ไปกับพ่อน้องวิสองคนเนาะ พระครูนี่เพิ่นอยู่จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญ พระครูไพบูลย์สมนกิจถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ อันนี้ก็ภาษาไทยเนาะน้องวิก็แม่น้องวิเองก็อ่านบ่เก่งปานใดเนาะเป็นภาษาไทย งมไปเนาะ เฮาก็สิใส่ข้าวนี่แหละเนาะไปโมบุญ <laughs> จกเอาค่ะ ไปโมบุญเนาะบ่ได้เฮ็ดต้นเนาะ บ่ได้เฮ็ดต้นให้เพิ่นเอาโมบุญเนาะก็เพื่อให้ว่าให้ครอบครัวของแม่เฒ่าเต้านี่ได้ใช้จ่ายในงานของเพิ่นเนาะเฮาก็ ไปโม ให้ หยังวะญาติพี่น้องเพิ่นนั่นแหละเนาะลูกเต้าเพิ่นเนาะ บ่ได้เฮ็ดต้นให้ยาพ่อเนาะ เฮาสิใส่อันนี้ถุงไปโมบุญเลยเนาะเอาไปนำกันเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาใกล้ๆฮอดแล้วเนาะ ย่างไปอีกบ่โดนก็ฮอดละ ไปนำกันพี่น้อง
ฮอดเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง
ลมแห้งแห้ง มื้อนี้ก็เป็นมื้อเอาลงป่าเนาะคนก็สิหลายแน่ ไปโมบุญเนาะ
ให้พี่น้อง หน้าคุ้นๆเนาะคือสิแม่นลุงอะนะลุงตุง <laughs> นี่เด้นาง
นี่ค่ะ
แม่นๆ
คนหลายเนาะ
ไปเข้าทางพุ่นบ่
คิดไปก่อนก็ได้ อันนั้น มาตัดใหม่บ่
พ่อเฒ่า
ตอนเห็นเจ้านะ
<laughs>
จะไปตัดใหม่เรียนลำ
ฮัลโหล ถือว่า พาเข้าเด้อพาเข้าเนี่ยมาเลยเพิ่นว่าเนาะ ไปพาคนบอก อาจจะน้อยตอน พาเข้านะ
วาง
เออ
วันนี้
เสียประกันภัย
อาจจะน้อยเด้อเราถ่ายไว้พาก่อนเพิ่นว่า
วันนี้เป็นจุดเสียเงินประกันภัยเนาะ
เอาบอกกันแล้ววันนี้เตือนไปนอนอยู่ก็บอกกินนอนนะ
แต่ละเฮือนมันก็สิมาเสียเงินประกันภัยอยู่วันนี้ย้ำเข้ามาอีก
นอนอยู่หันนะ
เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ่ง
หัวละ5,000 กีบเนาะ แต่6 ปีขึ้นไปแม่นบ่แม่นแล้วเนาะ
ฮัลโหล เอาพี่น้องเฮา มาก็ถือว่ามาได้เนาะเพราะว่าพระเขายังบ่ทันมา
บ่มีจักคนเลย
ถือว่ามา
20,000
ร่วมบุญร่วมกุศลเนาะ
ยังบ่ทันได้เข้าอ๋อบ่ทันครบบ่ทันครบอายุ
ใส่สถานที่ตอบแทน
ไปเฮาเข้าไปทางใน
เลย
อันนี้ เอื้ออินเนาะแม่สาวอ้อย
<laughs> อันนั้นนะอันชื่อว่าจังได๋ก็สงกรานต์ปีนั้นน่ะ
ยัง แย่งเจ้าเด้
เออ <laughs> แก๊งนางฟ้า
ตายแล้ว
<laughs>
ไป
แม่บี้กับอันแม่คำดี
<laughs>
มาสิมานำกัน เซ็ต เซ็ตสองยังเหลือหนึ่ง แกงนางฟ้า
โมบุญ
เด้อ
โมบุญ
เอาหาเรากินก่อนเด้อ
เมื่อวานเขาแรก
ที่อยู่ในน้ำถึงบกที่หกว่าเพียงว่าที่นี้ก็ดี
เราก็สิมาโม
ขออนุโมทนามาว่าบุญรักษากินนิทานและฟังธรรมเทศนาดวงวงกาทั้งหลายด้วยเถิด อุกาสวันทามิพันเตสาบังอบาลา พันเทมยากตังบุญยังสามินาอนโม ตาพังสามินากตังบุญยังไหวหังลาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิพันติ เอเมนาสังกาเลนะ ตังพุทธังอธิพุทธิยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอธิวาเท มิ เอเมนาสังกาเลนะ ตังธัมมังอธิพุทธิยามะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ เอเมนาสังกาเลนะ ตังสังฆังอธิพุทธิยามะโสปฏิปันโน สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมายังพันเต เวสงเวสงลักขณาทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะโตติยัมปิมายังพันเต เวสงเวสงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ฮะ
ตาติยัมปิ
ยืนหันทาย
เวสงเวสงลักขณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ลุกขึ้นมันจะเห็น
ลองเลย ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้เขาก็มาหอนมาเทิงแล้วเนาะก็ได้มาโมบุญให้แล้วเนาะ ยังโขกมาหอนอย่างเงี้ยยังโขกคือเก่าเนาะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สบายดีป่ะเมีย
สบายดี
ทุติยัมปิ
<laughs> แล้วก็
มาโมบุญมื้อนี้มา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
มาบนมือ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อันนี้ก็แม่นพระครูไพบูลย์สม
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
จิตมาจากอำนาจเจริญ เพิ่นฝากให้ทุนโรงทานนำแม่เฒ่าเต้า 1,500
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พระครูไพบูลย์สมนคิด
ติสรณะกมนังอิทิตัง
อำนาจเจริญ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เฮาก็จกโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านสื่อเนาะ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บ่จื่อสื่อปานใด ตอนนี้ก็ได้โมบุญแล้วเนาะได้ แม่เฒ่าเต้า
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แดดอยู่นะ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไหน ถ่ายรูปแม่เฒ่าเต้าดู
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มือเจ้าซูนเด้ปมือเจ้าซูนโทรศัพท์มันละถ่ายบ่ได้
เออ <laughs> จะพอ
อันนี้ก็ เหมือนรูปศพแม่เฒ่าเต้าเนาะรูปหยังก็เขาเอิ้นรูปหยังก็
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภค
ขาวดำ
รูปใน
สัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
หาโลงเพิ่นเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเราก็ได้
ทะเย
มา โมบุญให้แหล้วเนาะพระครูไพบูลย์สมนกิจจากอำนาจเจริญก็เนาะ1,500 บาท 1,500 บาทเนาะ
รอ
ก็ได้มาฮอดมาถึงเลยทางครอบครัวเพิ่นก็ได้รับจับเอาแล้วก็ได้อุโมทนานำแล้วเนาะ
ฮะผ้าเข่าเฮาเด้อ แล้วแล้วบ่
วันนี้ก็สิลงไปนั่งถ่ายอยู่ข้างล่างเนาะ
มาที่พันนั่นน่ะได้หับแล้ว
1,500 บาทเนาะ
แล้วแล้วบ่ข้าวเพลเด้อคันถ้าแล้วเอามาเด้อ
1,500 บาทได้รับแล้ว
พระครูมาแต่อำนาจเจริญ
ถ้าบ่แล้วก็แต่งให้มันแล้วจังเอามาเด้อ
พระครูไพบูลย์สมนกิจ สาธุ เพิ่นก็อวยพรให้เนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจมายัง
ถอยลงมา
ครอบครัวเพิ่นเนาะ ยาพอสันเขาเถียงแล้วเพิ่นก็มาย่อเขาเนาะ มีลาบ ขาวลาบแดงแล้วก็มีต้มเนื้อเนาะ กินนำกันกะหลายคนเนาะ
นางเอาแกงมาให้เขาเจ้าเนี่ย
แซ่บบ่เอื้อยอิน เอิ้นพี่น้องกินนำ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน
ตอนนี้เพิ่นก็ย่อข้าวเนาะ ย่อข้าวฮับแขก
โอ้ย มานี่เนาะ
มาทางนี้นั่งเตียงเนาะ เฮาก็สิขออนุญาตกินข้าวฮ่วมเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง
เอามาอีกจานหนึ่งนะ ตำบักหุ่งน่ะแซ่บขนาดเลย
มันย่องย่องน่ากินของเขาเจ้าบ่จัก
แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี
กำลังกินข้าวพี่น้อง กำลังกินข้าว กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
ไปละเด้ ให้แล้ว ว้าย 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 เขาว่ามันขี้ เขาว่า โอ้ ขู่ไปเลย เกี่ยวแล้วบอกไง ขู่นั่น
เรียกว่านะ เอาเครื่องไปบวช บวชชีพี่น้อง โอ้ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บแฮงว่าซั่น คนมาเรื่อยๆ
ซีมบ่แดงพี่น้อง บ่คือกัน
จอกย่างเนาะ
ไปที่บ้าน